สวัสดีครับผม ElfDevilJRO นะครับก็วันนี้นะครับก็น้องเจนะครับน้องเจนะครับจานเจนะครับก็ให้ไข่ผมมานะครับ140ใบครับ140ใบได้ยินไม่ผิดครับเป็นไข่วาเลนไทน์เอกนะครับ140ใบนะครับน้องเจบอกว่าพี่โอครับผมมีไข่140ใบผมอยากให้พี่โอเปิดให้หน่อยเพราะว่าผมใจไม่ด้านพอที่จะเปิดนะครับพี่ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับ140ใบเนี่ยของถนัดนะครับของถนัดพี่มากๆเลยน้องเจในการเปิดไข่เนี่ยเปิดไข่ได้เกลือหรือไม่เกลือไม่รู้นะครับแต่กูชอบเปิดครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดไข่140ใบให้น้องเจกันเลยนะครับจานเจนะครับน้องเจอุตส่าห์แบบหมายมั่นปั้นมือมาพี่ขอ ultimate สักชิ้นหนึ่งพี่เอ้ยต้องได้ปะเจเราต้องได้ปะเราต้องไม่เกลือใช่ไหมเจจัดไปนะครับคลิปนี้เราต้องตั้งน้ำโมน้ำโมเหนียวหนึบไม่เจ๊งไม่เจ๊งนะครับโอเคจัดไปนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเปิดกันเลยดีกว่า ผมเลือกใช้ตัวจูเปิดเพราะอะไรครับตัวจูเปิดมันจะได้ของจูนะครับโอเคตามนั้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับเห็นเซตที่ใส่ไหมครับเซตที่ใส่นี่ก็ขายนะครับขายราคาแค่ 6,000 บาทนะครับสามารถลดได้ด้วยถ้าติดต่อเข้ามาในแฟนเพจนะครับหรือใครที่อยากได้เลยก็เอาไปเลยครับ status หักแรงแล้วก็ E แรงนะครับก็เป็น status ที่โอเคมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นสายหักและสาย E นะครับเป็น Ultimate Iron Warrior นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาซื้อได้นะครับของต่างๆนี่ก็ขายหมดแหละนะครับขายของเก่งโอเคขายของเสร็จแล้วก็ไปเปิดกันเถอะครับผม <laughs> โอเคครับใบแรกจัดไป140ใบอ่ะต้องมาบ้างแล้วต้องมาบ้างแล้วสัตว์หัวใจเก้าดวงไอ้เวนใบแรกมึงเปิดไม่สวยเลยอะไรวะโอ้ เนี่ยดูที่เราต้องได้คือพวกนี้นะครับแต่ไอ้ที่แบบ ไก่กากระปกหมาอย่างเงี้ยอย่ามาได้ปะขอร้องแหละเอาแบบอย่างนี้มายังดีใจกว่าเลยนะครับ จัดไปต่อเลยต่อเลยต่อเลย น้องเจ น้องเจโอ้โห5ใบ5ใบได้แต่ไอหัวไอ้นั่นน่ะไอหัวไก่กาแม่งเอ้ยเจงานเข้าเราแล้วว่าเจ6ใบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเปิดล่อดวงไปหัวเสือเอามาทำหอยอะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ จับโอ้โห2 item ปั๊บโอ้โหชิ้นส่วนไฮ ใบที่10ใบที่10โอ้2 item โอ้แตกแตก โอ้ยชิ้นส่วนไฮไม่เอาดิ ไม่เอาอย่างนี้ดิโอ้โหสลับนะครับสลับ item ใน PVP นะครับ ต่อมาด้วยเดโก้หยอดตู้ กูน้ำตาจะไหลโอ้ สลับ โอ้โหชิ้นส่วนไฮ อะไรเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วโอ้โหสลับ item จะ20ใบนี้แบบ ของ unique ยังไม่ออกอ่ะตายแล้วกูกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว2 SP กลิ่นมาแล้วกลิ่น20ใบผ่านไปนะครับ กลิ่นโอ้โห กลิ่นเกลือลอยมาตั้งแต่ทะเลจนมาบ้านกูอ่ะคิดเอาดิแม่งเอ้ยแตก ไปแล้ว อุ้ยอะไรวะไม่ถาวรนะครับถาวรมันจะมีกรอบ ถาวรมันจะมีกรอบนะครับของวันไปของวันเนียนๆไป แม่งเอ้ยถ้าถาวรมีคนบอกว่ามันจะมีกรอบขึ้นนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้โหมึงเอาซ่องมาทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้ยหัวใจไม่ใช่แล้วจะ30ใบแล้วไม่ได้แบบนี้ไม่โอเคนะเนี่ยไม่ถูกแล้ว ไม่ถูกหลักแล้วไม่ถูกหลักแล้วโอ้โหของวันอีกแล้ว ถ้ามีกรอบหน่อยนะชิ้นเมื่อกี้เนี่ยถ้ามีกรอบหน่อยนะบ้านแตกกูว่าเฮบ้านแตกอีกอ่ะ โอ้ของ unique ออกอะไรเนี่ยเอา unique มาทำไมไม่เอาดิ ขอหน่อยขอดีๆหน่อยช็อกโกแลตโอ้โหสัตว์เอ้ย ไม่มีกรอบถ้ามีกรอบนะมึงช็อกอะถ้ามีกรอบกูช็อกอะ ต่อไปนะครับเนี่ยมันต้องมีกรอบอย่างนี้นะครับมันถึงจะเป็นถาวรแม่งเอ้ยของวันมารัวๆเลยไอเวนโอ้ดีโก้ของแร โอ้7อัน โอ้ ฮ่าสลับ item โอ้ของวันอีกแล้วของวันนะครับเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีกรอบนะครับถ้ามีกรอบมันถึงจะเป็นถาวรนะแม่งเอ้ยไม่เอาดีไม่เอาของวันโอ้โหอะไรวะ นั่นสลับ item 40ใบแล้วเนี่ย40ใบแล้วเนี่ย140ใบให้ตีราคาประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 บาทเน็ตๆอ่ะ 1,500 บาทที่กูจะทำแบบนี้กับน้องไม่ได้นะเว้ยโอ้โหเสือจากัวเอามาทำไมเนี่ย โอ้โหแหวนไอเวนแตก หัวกูจะแตกไหมเนี่ยโอ้40ใบผ่านไปนะครับไม่ได้หายเหวอะไรเลย ตายแล้วน้องเจโอ้โหหัวเสือ ไข่เกลือไอเวน เหลือเฮ้ยยังเหลืออีกต้อง90ใบอย่าเพิ่งท้อเราต้องไปให้สุดเราต้องต่อให้สุดน้องเจโอ้ยนาฬิกามาอีกแล้ว อะไรเนี่ย กูคันหัวยิบแล้วเหอะชิ้นส่วนไฮมารัวๆเลยไม่เอาดิ โอ้โหเสือจากัวกากนะครับไม่เอา โอ้โหแหวนไม่เอา ว่าไงวะยังนิ่งยังนิ่ง โอ้โหสลับมาเต็มเลยไอ้เวนไม่เอาดิ โอ้โหสลับ3ใบติด3ใบติดนี่ก็50 บาทแล้วนะ <laughs> โอ้โหถ้ามีกรอบนะ ถ้ามึงมีกรอบหน่อยนะ เฮ้ยอย่างนี้เลยละมึงแม่ง โอ้โหสลับ ลูกแก้วบวก1สลับอย่างเงี้ยมาทำไมเยอะแยะวะโอ้ เริ่มเซ็งนะครับเปิดไปก็เริ่มเซ็งนะครับน้องเจแม่งเอ้ยดูพี่เปิด น้องเจดูพี่เปิดน้องเจอย่าเพิ่งเอายาดมมาดมนะ โอ้ กรอบไปไหนกรอบมาหน่อยโหมึงใส่กรอบให้กูหน่อยดิ มึงไม่ใส่กรอบแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเนี่ย ใส่กรอบหน่อย โอ้โห แตก โอ้ยของแร ของแรนะครับเป็นของแรอันนี้เป็นของแร ไม่เอาได้ปะมันก็ได้แหละแต่มันแบบ มันไม่ใช่อ่ะมันเปิดต้อง140ใบอ่ะมันได้แค่นี้มันไม่ถูกต้องนะฮะ ต่อไปมึงต้องมาอีกนะครับต้องมาอีกแรก็ถือว่าดีละถือว่ามาดีละเลิกงาวยามดีมาแล้ว แม่งเอ้ยผ่านไปเลยครึ่งนะครับ70ใบผ่านไปได้ของแรมาชิ้นเดียวสภาพ โอ้ยเหลือ65ใบแล้ว แม่งเอ้ยน้องเจ เอาไงก็ดีวะเราอะ โอ้โหโอ้โห โอ้ยกูจะเป็นลมโอ้โห โอ้ยมึงจะสลับอะไรนักหนาเนี่ยกูสลับทั้งปีหน้าก็ไม่หมดแล้ว โอ้โห โอ้ บอลกากครับ นั่น ดิโก้หยอดตู้ นั่น สลับมาตายเลยกูไม่ PVP มึงก็ให้กูตายเลย โอ้โห1 วัน อะไรวะเนี่ยมึงของวันมาเต็มเลยไม่เอาดิขอถาวรได้ปะ เพลงโปรดกูมาแล้วมึงต้องถาวรแล้ว หูแหลกๆนิดๆแหลกๆนิดๆอย่างนี้ต้องมาไหม โอ้โหส่องเพียบเลย ส่องตายเลยวันเนี้ยโอ้โหน้องเจ ผ่านไปแล้วจะ100 ใบแล้วน้องเจ ว่าไงวะ โอ้ อ้าวของแร ของแรโอ้โหไอ้เหี้ยแต่มันเป็นของแรไง 1,500ได้ของแรมา2 ชิ้นก็ไม่ใช่อ่ะ แม่งอะไรวะเกินไปวะโอ้โห กูเริ่มท้อกับการเปิดไข่ เปิดให้เขา100 ใบได้ของแรมา2 ชิ้นไอ้สัตว์เหลืออีก40 ใบโอ้โห ชื่อกูต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้ เอาหน่อย40 ใบสุดท้ายแล้วโอ้ แตก โอ้โห โอ้โห โอ้ยูนิคนะครับที่เห็นเนี่ย หัวซาเลยกู โอ้ ขอถาวรดีๆหน่อยเอ้ย กูคิดว่าหัวจงหัวใจว่ะ โอ้กูถามหาหัวใจมาจริงเลยเวน โอ้โหไม่มีกรอบ ถ้ามีกรอบยังพอดูถูกได้ถ่ายได้ไง โอ้โห ไปแล้วกูไปแล้ว130ใบผ่านไปนิ่งกริบ โอ้ยส่องไว้อีกแล้ว โอ้โห มีกรอบหน่อยก็ไม่ได้เนอะ ใส่กรอบมาหน่อยใส่กรอบมาหน่อยสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง ใส่กรอบมาหน่อย โอ้โหอธิษฐานดวงดาวและขอพร ขอพรให้ได้ส่องไอสัตว์ ultimate โอ้โหลูกแก้วบวก1ถึงบวก2ใช้ก็ไม่ได้ลบก็เสียดายช่อง โอ้โหเจเอ้ยเจ นั่น unique อีกโอ้ย unique อีกแล้ว โห15ใบสุดท้ายผมท้อเลยว่ะ กูเห็นแล้วกูท้อน้องคงจะดูคลิปแล้วแบบโอ้พี่ กุมหัวกุมเอาตีนก่ายหน้าผากอะน้องอะ เอามือก่ายหน้าผากไม่พอครับเปิดอย่างนี้โอ้10ใบสุดท้าย โอ้ยส่องกูน้องเจกู โอ้โหถ้ามีกรอบนะไอ้สัส ไม่มีกรอบอ่ะเออน่ะ น่ะ มึงมาแบบเนี้ย แตก โอ้โห unique 5ใบสุดท้าย ใส่กรอบมา ultimate เอ้ยไม่มี legend ยังไม่ออกอ่ะ เอ้ย กูคิดว่าถาวรแล้วแหลกด้วย ไม่ใช่ว่ะ แม่ง2ใบสุดท้าย โอ้โหแตกใบสุดท้ายครับ โอ้โหจบแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดของที่ให้ได้มาให้ดูกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับ status ไก่กาเนี่ยคือ โอ้โหตัดอย่างนี้เจหยอดตู้เจหยอดตู้ โอ้โหโอ้โห กูไหนแหวนยิ้มอยู่ไหน แหวนยิ้มอยู่ไหนวะนี่ โอ้โห status แต่ละอัน เฮ้ย โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเจมากๆนะครับแล้วก็ขอโทษน้องเจด้วยนะครับที่เปิดให้ไม่ได้อะไรเลยนะครับน้องเจไงพี่ก็ต้องขอโทษน้องเจมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับก็ถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาในแฟนเพจได้นะครับเฮ้ยผมเซ็งมากเลยแบบเจ๊งแบบเจ๊งเหี้ยเลยอะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอโทษครับ